สัตว์เลี้ยงของเราตาอักเสบเกิดได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ ผมจะไล่เรียงจากเบาที่สุดไปหาหนักที่สุดนะครับ เบาที่สุดก็จะเป็นพวกมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในดวงตานะครับทำให้ตาอักเสบ ก็อย่างเช่น พวกฝุ่นละอองเข้าดวงตาหรือไก่โดนกระทบตา อันนี้ก็นับเป็นสิ่งแปลกปลอมครับ เพราะฉะนั้นเวลามีไก่โดนกระทบตาเนี่ยนะครับ มันก็จะทำเลือดข้างในดวงตาเนาะ เลือดข้างในดวงตาเสร็จจริงๆไอ้ตัวนี้มันรักษาได้นะครับ ถ้าเรามีตัวยานะครับ เราใช้แค่น้ำยาล้างตานะครับทำความสะอาดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นฝุ่นละอองเข้าไปในดวงตานะครับ หรือมีอะไรโดนกระทบเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ตัวยาล้างตาปกติก็คือเนี่ยออฟซ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ แล้วก็ไก่ตาอักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียก็อย่างเช่นพวกหวัด ซี อาร์ ดี หรือเรียกง่ายว่าหวัดหน้าบวมเลยตาโพรงจมูกปากเนี่ยมันมีรูเชื่อมต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีหวัดหน้าบวมเราต้องรักษาหวัดเชื้อหวัดด้วย เราต้องใช้ตัวยาปฏิชีวนะตัวยาหวัดนั่นแหละที่เป็นตัวยาปฏิชีวนะรักษานะครับหวัดแล้วก็ใช้ตัวยาปฏิชีวนะหยอดตาด้วย บางคนใช้แค่ยาหยอดตามันไม่หายเพราะต้นตอมันมาจากเชื้อหวัดนะครับนั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับหนักที่สุดนะครับก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเช่นกันเนาะไก่ตาฝ้ามัวเหมือนมีอะไรมาเกาะดวงตา แล้วก็ไก่ที่แบบตาเป็นเม็ดมะขามนะครับไอ้พวกนี้ถ้าปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้นานเนาะก็โอกาสรักษาหายน้อยมากๆ หวัดหน้าบวมตาฝ้ามัวตาเป็นเม็ดมะขาม ใช้ตัวยาตัวนี้นะครับผมจะปักตะกร้าควบคู่ให้กับออฟซ่านะครับไอ้สองอย่างเนาะลองตั้งใจฟังดีๆนะครับตัวหนึ่งเป็นน้ำยาล้างตานะครับตัวหนึ่งเป็นยาเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับเป็นตัวยาปฏิชีวนะนะครับทั้งสองอย่างใช้แตกต่างกันนะครับเราไม่สามารถใช้ตัวหนึ่งสลับแทนกันได้ มันไม่ใช่นะครับมันมันไม่สามารถใช้ได้ไอยาหยอดตาที่ใช้รักษาตาฝ้ามัว ตาเป็นเม็ดมะขาม หรือหวัดหน้าบวมที่ผมแนะนำที่ขึ้นรูปให้ดูที่ปากตะกร้าเนี่ยไอตัวนี้เป็นของสัตว์เป็นของหมานะครับเป็นของแมวก็จริงนะครับ แต่ผมได้ดูแล้วได้ดูส่วนประกอบได้โอเคนะครับได้ศึกษาแล้วว่าสามารถใช้กับไก่ร่วมด้วยได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับหนักน่ากลัวที่สุดก็จะเป็นตาฝ้ามัวแล้วก็เม็ดมะขาม เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนะครับโอกาสที่มันจะหายมันก็น้อยมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละหวังว่าคลิปนี้จะมีเป็นความรู้ให้พี่ๆน้องๆได้เนาะก็ฝากแบบกดแชร์ให้เพื่อนหรือกดคอมเมนต์ทักทายกันกดใจแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วเนาะก็เนี่ยก็ฝากอุดหนุนตะกร้าจริงๆไม่ใช่ตะกร้าของผมผมแค่ปักให้แบบมีค่าคอมเนาะเผื่อแบบเอ้ยได้ค่าคอมมาสักเล็กน้อยเผื่อได้หัวอาหารลูกไก่เนาะถือว่าเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับสวัสดีครับ